คุณตั๊กนักบัญชีสาวผันตัวมาเป็นเกษตรกรเลือกทำสวนเมลอนเพราะเป็นที่ต้องการของตลาดในจังหวัดภูเก็ต โดยปลูกในระบบโรงเรือนมากกว่า ห้า สายพันธุ์ อย่างเช่น พันธุ์สารคามสวีทและไข่มังกร มีการควบคุมผลผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี จากนั้นยังได้นำผลผลิตมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มและขนมหวาน จำหน่ายในคาเฟ่ที่เปิดอยู่ที่หน้าสวนอีกด้วยค่ะ
จะคัดเกรด A เนี่ยไว้สำหรับขายสินค้าก็คือเป็นผลสดหน้าร้านนะคะ ส่วนสินค้าที่เป็นเกรด B เราจะนำสินค้าเหล่านั้นนะคะมาแปรรูป ซึ่งกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยแล้วก็ต่างชาติ เฉพาะสินค้าเกษตรเองนะคะจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น บาท คาเฟ่ก็เดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
คุณตั๊กเน้นการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์และใช้การรีวิวจากลูกค้าเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายมากขึ้น เจ๋งแบบนี้กดไลค์ให้เลยค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร